สวยงามมากครับ นี่พี่น้องมันนะครับ คนเต็มนะครับ อ๋อ สวยงามจริงๆครับ สาธุครับ นี่คือวัดท่าซุงครับพี่น้อง วัดท่าซุงอำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานีครับ คลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้องมาเที่ยวส้มเนาะ มากับไหว้ขอพรครับ แต่ทางด้านนี้คือพระวิหารแก้วหนึ่งร้อยเมตรครับด้านพูนครับพี่น้อง ด้านนี้เป็นทางเฮาครับ มื้อนี้ผมก็ตั้งเจอมาเนาะ ตั้งเจอที่จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ครับทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับมาเที่ยวที่วัดท่าซุงครับหรือว่าวัดจันทารามครับ ด้านนี้เป็นทางเข้าไป กราบไหว้ขอพร และก็ไปส้ม พระวิหารแก้วหนึ่งร้อยเมตรครับ เข้ามาแล้วครับ จะเป็นได้เลยเนาะครับมือนี้ครับ วิหารแก้วหนึ่งร้อยเมตรครับป๊าดวันนี้มีสายบุญมาเยอะมากครับเต็มนะครับ โอ้โห สายบุญเยอะมากพี่น้องเลยนะครับ นี่คือ วิหารแก้วหนึ่งร้อยเมตรครับ เงาไปพูนครับ เข้ามาแล้วด้านซ้ายมือนี่ก็คือ มณฑปพระปัจเจกพุทธเจ้าเนาะ สาธุครับ ด้านพ้นก็เป็น มณฑปหลวงปู่ปานครับ ด้านนี้เป็นทางขึ้นวิหารแก้วหนึ่งร้อยเมตรครับ เพิ่นก็เปิดตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าเนาะแล้วก็ปิดเวลา สี่โมงเย็นครับ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง จะเป็นเรื่องเนาะครับ โอ้โห คนเยอะมากพี่น้องไปนะครับเต็มนะครับ วันนี้ขาค่ำไปด้วยสายบุญครับ
ครับน้ำมนต์ยาหม่องหลวงพ่ออยู่ด้านนี้นะครับท่านใดจะบูชาน้ำมนต์ยาหม่องหลวงพ่อกลับบ้านนะครับอยู่ด้านซ้าย
งามเด้ครับ อันนี้เป็นทางเข้าครับวิหารแก้วหนึ่งร้อยเมตร ป๋าพี่น้องไปนะครับ แต่นะครับ ด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นม่องบูชา ผ่านธูปเทียนแพครับตามศรัทธาพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สวยงามมากครับ นี่พี่น้องไปนะครับ คนเต็มนะครับ ด้านนี้เป็นสังขารขององค์หลวงปู่เนาะหรือว่าองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำครับพี่น้องด้านพูดครับ ตอนนี้ก็มีญาติพี่น้องมา กราบไหว้ขอพรเนาะ สาธุครับ ป้าพี่น้องไปนะครับ เต็มนะครับ โอ้โห วันนี้คนมาเยอะมากครับ อันนี้เพิ่นก็สร้างจากแก้วเนาะพี่น้อง สร้างจากแก้วแล้วก็โมเสกนะครับ อ๋อ สวยงามจริงๆครับ สาธุครับ ด้านนี้ก็เป็นม่องมา กะไหว้ขอพรครับมาขอขมาครับพี่น้อง ขอขมาพระรัตนตรัยครับ ด้านพูดครับ เป็นสังขารขององค์หลวงปู่ครับหรือว่าองค์หลวงพ่อครับ สาธุครับ วันนี้บ่าวนัทก็ได้มากราบไหว้ขอพรเนาะมาเที่ยวชมนะครับ ได้พาคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายมานะครับ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน พระมหาวีระ ถาวโลสาธุ สาธุพี่น้องด้วยนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตมากพี่น้องเอ้ย ได้มาเที่ยวชมเนาะ เต้นะครับสายบุญครับ <laughs> เยอะมากครับพี่น้องนี่ครับ สาธุครับ <laughs> พี่น้องญาติธรรมสายบุญครับหลั่งไหลมาทำบุญ ได้มาแล้วก็ต้องพาพี่น้องส้มเนาะ ต้องพาคุณพ่อคุณแม่สมอย่างเต็มที่ครับ นี่ก็เป็น คำกราบสักการะเนาะ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน ฤาษีลิงดำครับ สาธุพี่น้องนี่ครับ สาธุ ด้านนี้ก็เป็นบาท เป็นบาทเป็นบาทพระราชทานครับ ด้านพ้นกับผ้าไตรจีวรพระราชทานครับ สาธุครับ ด้านนี้ก็เป็นพวกธูปเทียนแพเนาะ สาธุ สาธุ ว้าวพี่น้องไปนะครับ คนเยอะมากครับสายบุญครับ และมงนี้ก็งดงามมากครับ โอ้โห สร้างได้อย่างงดงามเนาะ ต้นเสานี่ก็สร้างจากโมเสกครับพี่น้องนี่ครับ สร้างจากโมเสกแล้วก็ และก็กระจกใสครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ซับอิลีครับ เนี่ยหอดพูนครับ มองนี่ติดแอร์นะครับเย็นเจี๊ยบนะครับ ด้านพุ้นก็คือพระประธานเนาะ เป็นพระพุทธชินราชจำลองครับ ปางมารวิชัยครับพี่น้อง พระพุทธชินราชจำลองครับ โอ้ยเนาะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ไปเห็นเนาะคุณตาคุณยายนะครับ อยากจะให้มาสักครั้งนะครับ ก็ต้องขอเชิญนะครับ ขอเชิญคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่นะครับ ขอให้ลูกหลานพามานะครับมากราบไหว้ขอพรสักครั้งในชีวิตนะครับ นี่คือวิหารแก้วหนึ่งร้อยเมตรวัดท่าซุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีครับ ด้านนี้เป็นพระประธานครับ สาธุพี่น้องงดงามมากครับ ได้มาแล้วก็ต้องทำมาสมนอ พระพุทธชินราชจำลองครับ งดงามมากครับ ปางมารวิชัยครับ สาธุ สุดจะบรรยายมากพี่น้องก็ต้องขอเชิญนะครับขอเชิญให้มาชมและก็มากราบไหว้ขอพร สักครั้งในชีวิตนะครับ บ่าวนัทก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบไหนนะครับ โอ้โห งดงามมากครับ คนเต้นนะครับ ด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นมังบูซาเนาะ เป็นบูซารวมทำบุญ พวกผ้าไตรผ้าห่มนะครับพี่น้องนะครับ โอ้โห สวยงามมากพี่น้อง ด้านเทิงก็เป็นกระจกครับ ป๊าด สาธุครับ <laughs> โอ้ยพี่น้องผมดีเจอหลายครับทริปนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตมากครับได้มากราบไหว้ขอพรอยู่วัดท่าซุงครับ วันนี้เต็มไปด้วยสายบุญครับ เสานี้บ่าวนัดก็ไม่รู้ว่ามีกี่ต้นครับ แต่สวยงามมากครับ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามารับชมก็บอกด้วยนะครับว่าเสานี้มีกี่ต้นครับ โอ้โห อือหือพี่น้องเอ้ย งามเด้ครับ ทั้งงดงามทั้งเป็นมงคลแก่ชีวิตนะครับ ด้านนี้ก็เป็นมองทำบุญเนาะ เป็นมองทำบุญครับ เป็นมองบูชาพระไตรพี่น้องนี่ครับ บูชาพระไตรจีวรครับ
สังฆทานประจำวันเกิดค่ะ
มามาใกล้ๆเลย
สาธุ สาธุ
เป็นพี่น้องกันทั้งหมดเลยนี่แหละ
สาธุเด้อ
แปดนี่ตัวนี้แปด
สายบุญเต็มนะครับ <laughs> หลั่งไหลกันเข้ามาครับ <laughs> ทั้งคุณพ่อคุณแม่เนาะคุณตาคุณยายครับ <laughs> เต็มนะครับ อือหือ สวยจริงๆครับพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับ <laughs> เป็นชาวต่างชาติครับ <laughs> เป็นมากับแฟนครับ <laughs> สาธุเด้อ งดงามมากครับ งดงามจนบรรยายไม่ถูกนะครับ ได้มาแล้วก็ไม่อยากออกนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามุมนี้งดงามมากครับ และก็แอร์เย็นมากครับ
หายไปสองเติมมาสอง
บ่าวนายกาต้องขอขอบคุณเด้อครับ ถ้าเพื่อสอบเจอสอบใจก็ขอฝากเด้อครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับและก็ขอเชิญชวนนะครับขอเพิ่มมาทำบุญนะครับ ขอเชิญชวนคุณตาคุณยายนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับขอให้มาทำบุญที่วัดท่าซุงนะครับ วิหารแก้วหนึ่งร้อยเมตรครับพี่น้องสวยงามมากครับคนเต็มนะครับวันนี้คนมาเยอะมากครับวันนี้คาค่ำไปด้วยสายบุญนะครับ ผมก็ตั้งเจอมากเนาะตั้งเจอที่จะพาคุณพ่อคุณแม่มาเทศส้มและก็มากราบไหว้ขอพรอยู่ที่วิหารแก้วหนึ่งร้อยเมตรครับ งดงามมากครับ ผมก็ต้องขอเชิญนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งคนไทยทั้งคนลาวเด้อถ้าเพื่อมาเมืองไทยก็ขอเชิญเพื่อมาที่วัดท่าซุงครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอนะครับถ้าเผื่อชอบเจอชอบใจก็ขอฝากด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสบายดีเด้อสวัสดีครับ ขอบเจอเลยเด้อครับ